เอาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่หรือว่าชิปปิ้งลืมเอาเอกสารไปจ้ำประทับตาให้อยู่ฝั่งไทยน่ะข้ามบ่ได้อีกแล้วบาดนี้ข้ามมาฝั่งลาวแล้วต้องกลับไปจ้ำอีกแล้วครับบาดนี้หลายคันอยู่จอดนำกันเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิข้ามก็ได้แต่ว่าได้คันนี้ครับเสียสละไปจ้ำให้สี่คันว่าซั่นสยามเคนี่
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่ บอกว่าอยู่ด่านสากลสินค้าท่าบกท่านาแล้งครับรถไอ้ประเภทตู้คอนเทนเนอร์จั่งซี้เขาเจ้าไปสลับหางเด้ครับไปสลับกับรถลาวเขาเจ้าสิเปลี่ยนสินไอ้เปลี่ยนหางกันอยู่แถวๆนี่ล่ะลานจอดลานสินค้าสากลสินค้านี่ล่ะครับรถอยากหลายจักหน่อยมื้อนี้ตรวจโควิดน่ะก็มื้อนั้นก็มาพ้ออยู่นี่ล่ะหม้องนี่ล่ะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนี่ล่ะอยู่ด่านสากลนี่ล่ะเพิ่นตรวจย้อนหลังบ่มีวันที่ปั๊มเข้าเนาะจั่งค่อยได้กลับไปปั๊มอีกนะครับได้เสียเวลาเลยคันเดียวมื้อนั้นแต่ว่ามื้อนี้สี่คันรวดเลยพุ่นน่ะนำกันน่ะคันที่ห้าที่ว่านั่นน่ะเสียสละไปจ้ำให้สุดยอดเลยก็เบิ่งเบิ่งดีๆคือก็ได้ครับผู้ใดสิข้ามมาเบิ่งแหน่เปิดเบิ่งแหน่บ่แม่นว่าแต่เสียใจชิปปิ้งหลายแต่ว่าสำหรับบุคคลธรรมดาก็บ่ยากหรอกวะเพราะว่าเราไปจ้ำเองบ่ล่ะแต่ว่าไอ้รถจั่งหมู่ผมนั่นให้ชิปปิ้งเพิ่นดำเนินการให้นะมันก็เลยแต่ว่าเราบ่ต้องมาตรวจสอบเที่ยหนึ่งอีกเที่ยหนึ่งนะมื้อนี้ส่งฟ้าวก็เลยบ่ได้ตรวจสอบก็บ่เป็นหยังครับมันก็มีพลาดกันได้การทำงานก็ได้อภัยกันได้ครับแต่ว่าขอบคุณสำหรับผู้ที่เพิ่นเสียสละไปจ้ำให้นะครับจ้ำให้ขี่รถไปฮอดฝั่งไทยเลยแม่นบ่
ฮอดมองสะพานน้องเสียงสามร้อย
หม้องสะพานแต่ว่าข้ามหม้องด่านบ่ได้ย่างไปเอาบ่
มันยาวพี่เขาผมก็บอก
โอ้ให้ชิปปิ้งย่างมาเอา
ไปว่อนไปว่อนรถ
มื้อนั้นย่างเอาไปลงหันแล้วย่างเอา
มันจ้างมาหาผมมาลงไปหามันดอก
อ่า โอ้โอ้สองเที่ยแล้วนี่มาสองเที่ยแล้ว
ไปมันจำอยู่แล้วฟังคุ้มกับน้องมันไม่ได้จ้ำมันเลยว่าเจ้าไม่ได้จ้ำมันก็เลยวนไปให้เลย
โอ้ว่าสิรถวนรถไปโอ้เขาให้วนอยู่มาเจ้าหน้าที่ตำรวจข้างเก่าเฮามาติ
เดี๋ยวนี้มัน มันเปิดให้กลับได้แล้วเนี่ย
โอ้ แม้กระทั่งนักท่องเที่ยวก็ต้องเบิ่งให้ดีเด้อครับ การบ่จ้ำพาสปอร์ตนี่ ประประทับตาวันที่อะนะ เพราะว่าถ้าตอนขากลับเฮากลับเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวเพิ่นสิเบิ่งดีดีเด้ แล้วเฮาสิถูกไหมถูกปรับ บ่ต่ำกว่าห้าร้อยครับถ้าถูกปรับอะ รถไทยที่มาส่งสินค้าอยู่ ด่านสากลสินค้าท่าบกท่านาแล้ง เขาเจ้าสิมาเปลี่ยนหางอยู่นี่ครับ รถลาวมา ซุบเอาหางแล่นไปส่งสินค้าครับเปลี่ยนหางกันอยู่นี่เลย เขาเจ้าบ่ให้ไปนอนค้างคืน เพราะว่าตรวจแบบ เอ ที เค แต่หมู่ผมนี่ตรวจแบบ พี ที พี ซี อาร์ นอนค้างคืนได้ครับ รถที่ไปนำกันสิบกว่าคัน หลังจากถอดหางแล้วก็สิไปจอดกองกันท่าหางอยู่พุ่นล่ะครับ พุ่นล่ะร่วมกันอยู่พุ่นล่ะ นี่คือถ่ามาเปลี่ยนเอา รถลาวมาเอาหางเนี่ย ถอดไปแล้วครับ มันเขียวๆมันจะรถลาวเลยครับ นี่ลากไปแล้วครับนี่ก็ลากได้แล้วลาก หางรถไทยไปแล้วไปส่งสินค้า จับเลย นี่ตลอดสินค้าเลย แรงมาแห้งขนาดได้รถมื้อนี้ ธรรมดาเด้ ลงสินค้าแล้วก็สิแก้หางเบาไปสิละ บางคันก็ได้ แก้หางเปล่าไป นี่ถ้ารถ เอาสินค้าไปส่ง บ่ได้ภายในมื้อนี้รถ เป่ามื้อนี้รถตัดหางมื้อนี้ก็ต้องกลับไปนอนฝั่งไทยเลยครับ จั่งค่อยสิทำเรื่องเข้ามาใหม่ ตอน เริ่มทยอยไปส่งแล้ว สิเป็นตู้เย็นก็บ่แม่น เป็นปุ๋ยเป็นหยังไปจั่งซั้นล่ะมั้ง อันนี้รถลาวมีแต่คันแห้งๆเลยครับสี่ร้อยหกสิบแรง ลงสินค้าแล้วก็ไปจั่งซี้ล่ะครับ หมู่นั้นเขามารับ นี่ลงสินค้าแล้วครับ เอาฝั่งไทยได้ป่ะ กำลังสิไปเด้อบาด ครับหลังจากนี้ก็สิได้เดินทางต่อไปรับสินค้าอยู่พุ่นล่ะออกจากเวียงจันทน์ไป ร้อยกว่าโลพุ่นล่ะครับ ครับออกจากเวียงจันทน์มาแล้วก็ลัดมาท่าง่อน จากท่าง่อนเป็นทางลัดไปสายสิบสามเหนือนี่ครับ มักสิมีกล้องเลยตัวนี้ ถ่ายพึบพิบพึบพับอยู่จักเพิ่นถ่ายหยังตลอดเวลาเลย ทั้งหัวนี่ถนนเส้นนี้ก็ได้ ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง